สำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงานดีค่ะ จะมีคนมาหยิบยื่นข้อเสนอ หรือหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ จะมีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาชักชวนไปทำงาน ก่อนหน้านี้ ถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่ามันยาก อะไรที่เรารู้สึกว่าทำไม่ได้ ตอนนี้ล่ะค่ะ มันจะง่ายขึ้น จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ส่วนใครที่รองานอยู่ หรือกำลังรอเรียกตัวอยู่นะคะ จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นข้อเสนอดีๆให้ โดยรวมแล้ว การงานถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ อยู่ในช่วงขาขึ้นทุกอย่างกำลังไปได้สวย สำหรับคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัว คนที่มีการผลิตสินค้าใหม่ๆออกสู่ตลาด ก็จะได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ มีคนสนใจ มีคนให้การสนับสนุน มีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีคนมามอบสิ่งดีๆให้ โดยเฉพาะเพศหญิงนะคะ แต่ถ้าคุณทำงานในองค์กร ทำงานออฟฟิศ ก็จะมีคนมาช่วยทำงาน มีคนมาสนับสนุนคุณให้กำลังใจคุณ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ หรืออาจจะมีทีมงานที่ดี หรืออาจจะเป็นเจ้านายหรือผู้ใหญ่ให้การ support โดยเฉพาะเพศหญิงนะคะ หรือคนที่มีนิสัยคล้ายผู้หญิงก็ได้เหมือนกัน ก็ให้พยายามเข้าหา เพราะว่าเขาคนนั้นล่ะค่ะ จะส่งเสริมการทำงานของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ เรื่องการเงิน ถือว่าภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ จนทำให้คุณเกิดความวิตกกังวล กลัวว่าจะหมุนเงินไม่ทัน ซึ่งภาระทั้งหมดก็เกิดจากตัวคุณเองที่ก่อนหน้านี้ไปซื้อหรือไปผ่อนอะไรต่างๆ วิธีแก้ก็คือให้คุณชำระค่าหนี้สินต่างๆนั้นไปค่ะ แล้วก็พยายามอย่าสร้างหนี้เพิ่ม ให้ผ่านช่วงระยะเวลา 3-4 เดือนนี้ไปก่อน แล้วทุกอย่างจะคลี่คลายขึ้นนะคะ ความรักสำหรับคนโสด แนะนำว่าช่วงนี้ให้โสดไปก่อนนะคะ อาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีสำหรับการเริ่มต้นคบหากับใคร เพราะถ้ามีเข้ามาก็อาจจะไม่ได้ส่งเสริมตัวคุณเท่าไหร่นัก มันอาจจะเป็นความเครียดเพิ่มขึ้นให้กับคุณมากกว่าค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้เหมือนความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างดีนะคะ เหมือนกับทั้งคู่ได้ผ่านปัญหา ได้เจออุปสรรคในชีวิตร่วมกัน แล้วก็ช่วยเหลือกันฟันฝ่าเรื่องราวต่างๆมาได้ มันเลยทำให้คุณทั้งคู่มีความรักความสามัคคี มีความผูกพันกันดีค่ะ ในเรื่องของสุขภาพให้ระวังในเรื่องของการปวดหลัง ปวดบ่าแบบหนักมาก หรือบางคนอาจจะมีอาการเจ็บคอ ก็ให้รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เรื่องของโชคลาภมีเหมือนกันค่ะ อาจจะเป็นโชคลาภที่มาจากคนรอบตัว อาจจะได้ยินใครเขาพูดอะไรกัน หรือลองไปสังเกตนะคะ ถ้าคุณเห็นตัวเลขอะไรซ้ำๆ ก็ให้โฟกัสไปที่ตัวเลขนั้นล่ะค่ะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 3 และเลข 6 ค่ะ